สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับคุณผู้ชมครับกระแสวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับขอโทษนะฮะต้องใช้คำนี้เป็นเรื่องราวหมาๆแต่ทำให้เกิดเป็นดราม่าขึ้นมาได้นะครับเป็นเรื่องของสุนัขตัวหนึ่งคุณผู้ชมครับมันไปถูกมนุษย์ใจร้ายเนี่ย แล่หนังนะฮะ แล่หนังจนเห็นกระทั่งแบบเป็นเนื้อแดงๆของมันเนี่ยแหละครับ เจ็บนะฮะทุรนทุราย เจ้าของก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมหมาฉันเป็นแบบนี้ หมานี่ชื่อฟลอย
ค่ะ
ถูกไหมฮะหมาชื่อฟลอยนะครับปรากฏว่าหลังจากนั้นมีพลเมืองดีเข้ามาเห็นเข้าเขาสงสารครับ เขาก็เลยพาหมาตัวนี้ไปหาหมอไปรักษาแล้วก็ถ่ายรูปเนี่ยลง TikTok ปรากฏพอถ่ายรูปลง TikTok ประเด็นมันเกิดขึ้นทันทีครับเพราะอะไรเพราะอยู่ดีๆเนี่ยนะฮะมีมูลนิธิ วอชด็อก ก็ไปเอารูปเนี้ยฮะ เอาไปลงในเพจของเขา แล้วก็รับบริจาคเงิน บอกเป็นคนดูแลหมาเคสนี้ เพราะคิดว่าเป็นหมาจรจัด มันก็เป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเลยเพราะว่าทางเจ้าของกับทางพลเมืองดีท่านนั้นก็บอกว่าไปลงแบบนี้ฉันก็ถูกด่าดิเพราะหลายคนก็มาด่าฉันว่าฉันไปลงเพื่อขอเงินหรือเปล่าแล้วไปลงแบบเหมือนกับบริจาคเงินมาได้ยังไงทั้งที่ค่ารักษาเนี่ยฉันจ่ายไปแค่1,000แล้วที่เหลือหมอก็บอกเขาจะดูแลเอง มันประเด็นเกิดขึ้นเลยนะครับและล่าสุดทาง วอชด็อก จะมาแจ้งความเจ้าของหมาเขาด้วยว่าไม่ดูแลหมาให้ดี ปล่อยให้หมาไปแบบนี้แล้วหมามันไปบาดเจ็บมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะฮะวันนี้เราพูดคุยผ่านทางคุณหนูแดงเป็นเจ้าของหมาฟลอยนะครับอีกคนหนึ่งนะฮะคุณจิ๊บคุณนุจรินนะฮะเป็นพลเมืองดีที่เข้ามาดูแลหมาตัวนี้แล้วยังมีทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับวันนี้นั่งอยู่กับเรานะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตคุยเรื่องที่เป็นประเด็นขึ้นในโซเชียลนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นกระแสจริงๆนะฮะ
ครับ
เจ้าของหมาก็คือทางฝั่งคุณหนูแดง
พี่หนุ่มค่ะคือหนูขอพูดก่อนได้ไหมคะว่า
ครับ เชิญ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 
คือในการมาของหนูครั้งเนี้ยหนูไม่ได้ต้องการอะไรไม่ได้ต้องการอยากดังหรืออะไรทั้งนั้นคือหนูแค่ต้องมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของหนูว่าหนูที่สิ่งที่หนูทำทั้งหมดเนี่ยก็คือหนูทำเพราะว่าบริสุทธิ์ใจแล้วไม่ได้อยากดังหรืออยากได้อะไรทั้งนั้นนะคะ
เข้าใจ ใจเย็นก่อนนะครับใจเย็นๆเดี๋ยวขอให้ผมเกริ่นเรื่องทั้งหมดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวบางคนเขายังไม่รู้เรื่องคุณเลยแล้วคุณมาออกตัวก่อนให้เขาฟังเรื่องของคุณเขาก่อนว่ามันเกิดอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยออกตัวนะฮะ
ค่ะ ได้ อ๋อ โอเค
อ่ะ คุณหนูแดงเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นฮะเชิญครับ
ก็หนูเป็นเจ้าของหมาค่ะ
หมาชื่อฟลอย
ชื่อฟอย
แล้วยังไงครับ
แล้วเราก็ทำมาหากินไปเช้า ค่ำใช่ไหมคะตอนกลางวันก็ไม่มีใครอยู่กับน้อง
คุณทำอาชีพอะไร
ค่ะไปเป็นรับจ้าง ทำกับข้าว
หมานี่เป็นหมาพันธุ์ไทย
พันธุ์ไทยค่ะ
พันธุ์ไทยตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมียค่ะ
ตัวเมียชื่อฟลอยนะอายุเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ อายุ1 ปี 3 เดือนค่ะ
1 ปี 3 เดือนก็คือเราก็เลี้ยงมันตั้งแต่เด็ก
ใช่ค่ะเลี้ยงแบบเปิด
ๆเลี้ยงแบบเปิดเลี้ยงแบบเปิดคืออะไรฮะ
ใช่ เปิดคือเปิดมันอยู่
เลี้ยงแบบเปิดคือเปิดบ้านให้มันวิ่งออกไปหรือยังไง่
ใช ก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำแล้วก็เขาก็จะออกไปเล่นแล้วเขาก็จะเข้ามาบ้านค่ะจะเลี้ยงแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
คือที่บ้านเราอยู่กันเป็นยังไงในแถวๆบริเวณที่เราอยู่
มันเป็นชุมชนบ้านเอื้อค่ะตรงข้างหน้ามันก็เป็นที่เล่นที่อะไรมันก็ไม่มีอะไรเพราะว่าอยู่หนูอาศัยอยู่นั่น8-9
เป็นชุมชน
ปีมาแล้วมันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วหนูก็เลี้ยงหมามา4-5 คอกแล้วก็ไม่มี ก็เพิ่งมาเจอกับเคสน้องนี่แหละค่ะและตอนแรกเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นน้องแต่เห็นตอนเช้าอีกวันหนึ่งที่ว่าหนูไม่เห็นหมาหนูก็ไปตาม แต่ว่า
ไปตามหมาเรา
ไปตามค่ะเพราะว่าเราไม่เห็นเขาเข้าบ้านเราก็ไปตาม แล้วก็ตอนเช้าประมาณ6 โมงจะไปทำงานหนูก็เห็นคลิปของพี่คนหนึ่ง เขาโพสต์บอกว่า แล่หนังหมา แล้วก็เห็นที่แบบเขาหาหมาเข้าคลินิกนะคะหนูก็มองแล้วโอ๊ยทำไมเหมือนหมาเราจังทำไมเหมือนจังหนูก็บันทึกคลิปตัวนั้นไว้ว่าเดี๋ยวว่างหนูจะทักไปถามว่าอยู่ตรงมันอยู่ตรงส่วนไหนเราก็มองมองแล้วมองอีกทำไมมันคุ้นจังสถานที่แล้วก็ช่วงบ่ายของวันนั้นหนูมาเห็นวิดีโอของพี่คนนี้เขาโพสต์
ก็ไปเห็นวิดีโอของจิ๊บ
ใช่ค่ะแต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าเป็นหมาเรา เราก็และเขาก็ไม่ระบุว่าเป็นอยู่บ้านเอื้ออยู่ตรงนั้นค่ะ
โอเค ผมสรุปในสิ่งที่คุณพูดอีกครั้งหนึ่งผมไล่เรียงอย่างนี้ได้ว่า
ค่ะ
คุณเลี้ยงหมาตัวนี้คือเจ้าฟลอยเนี่ยเป็นหมาตัวเมียอายุขวบ3 เดือน
ค่ะ
นะฮะถูกไหมฮะปี3 เดือน เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณเลี้ยงคุณเองก็ต้องไปทำงานหมาเนี่ยอยู่ในบ้านคุณมันก็จะวิ่งออกไปข้างนอกบ้างแล้วก็กลับมานอนในบ้าน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
วิ่งไปข้างนอกกลับมาแล้วคือเขารู้ว่านี่คือวิถีชีวิตของเขาที่เขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะเราไม่ได้เลี้ยงแบบขังกรงไม่ได้เลี้ยงอะไรแบบนั้น
ไม่ค่ะ
ก็คือเลี้ยงอยู่ในบ้านนั่นแหละและตรงนั้นเป็นชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะรู้จักเจ้าฟลอยนี่เป็นอย่างดี
ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ยืนยันไม่ได้เลี้ยงแบบทิ้งขว้าง
ไม่ได้ทิ้งขว้างค่ะ
โอเคหลังจากนั้นปรากฏว่าคุณกลับมาบ้านคุณตอนกระทั่งตอนเช้าตื่นมาอ้าวฟลอยมันหายไปไหนวะ
ใช่ค่ะ
หาไม่เจอปรากฏว่าอยู่ดีไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยเขาลงใน TikTok
ใช่ค่ะตอนช่วงเช้า
ไปเห็นว่าเอ้ยทำไมหมาตัวนี้มันถูกแล่หนังวะ
ใช่
แล้วหน้าเหมือนไอ้ฟลอยหมาเราเลย
ใช่ค่ะ
สุดท้ายก็เก็บงำไว้ในใจว่านี่มันหมาเราหรือเปล่า
ใช่ เพราะไม่ว่างจริงๆค่ะ
สุดท้ายติดต่อไปไหม
ยังไม่ได้ติดคอต่อค่ะเพราะช่วงบ่ายนะไปเห็นอีกแล้วก็คุยกับน้องอีกคนหนึ่งก็ดูด้วยกันบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่ว่างเดี๋ยวพี่จะไปลองถามเขาไปในตรง เพจตรงนี้ดูว่ามันอยู่ตรงจุดไหนเพราะเขาไม่ได้บอกจุดว่าเราเจอน้องอยู่ตรงไหนตอนนั้นนะเราก็ข้องใจแล้วพอค่ำประมาณ
โอเค
5-6 โมงคนนี้มาตามหาค่ะ
มาทำหาเรา
ใช่ค่ะ
บอกเป็นเจ้าของหมาตัวนี้หรือเปล่า
เขาก็มาถามว่าพี่เป็นเจ้าของหมาอยู่บ้านเอื้อไหมหนูก็บอกว่า พี่เป็นเจ้าของหมาก็บอกหมาที่พี่น่ะโดนแล่น่ะเขาบอกหนูก็อึ้งหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงหนูก็
อืม
อ่ะ หรอก็มาคุยมาเคลียร์แล้วก็ไปกับเขา
โอเค อ่ะนี่คือจุดเริ่มต้นมันเป็นแบบนี้นะฮะทีนี้มาที่คุณจิ๊บละ คุณจิ๊บคุณไปเจอเจ้าฟลอยตัวนี้ได้ยังไง
ก็คือวันนั้นเป็นประมาณ 11 โมงนะคะวันที่
จ้ะ
11 คือน้องเขยอะค่ะคือเรากำลังจะออกไปข้างนอกจากที่เสร็จทุกอย่างแล้ว ก็น้องเขยจะไปสตาร์ทรถ รออย่างเงี้ยก็คือแล้วไปเจอน้องเขานอนที่ใต้รถเรา
อืม
น้องเขยก็เลยถ่าย รูปน้องอะค่ะพอน้องเขาได้ยินเสียงสตาร์ทรถเขาก็เดินมานอนที่บ้านข้างๆ
อืม
แล้วทีนี้เราก็เลยเอ๊ะทำยังไงดี
คือสภาพตอนนั้นมันเป็นยังไง
ก็คือเวอะหมดทั้งตัวแล้วค่ะ
อ่ะผมขอดูหน่อยขอดูภาพหน่อยฮะคนจะได้เห็นภาพหน่อยนะว่ามันโดนยังไงเอาเหรอ มันยังต้องเบลอเลยเหรอหมายังต้องเบลอเลยใช่ไหม อ่ะ โอเคก็คือสภาพมันเนี่ยก็คือไม่มีหนังเลยเป็นแบบนี้นะถูกแล่มาแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ เปิด ใช่เปิดอย่างเงี้ยเลยค่ะ
คือหนังเปิดแบบนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
หนังห้อยอยู่อย่างนี้
ห้อยอยู่อย่างนี้ละค่ะ
นี่นะฮะอ่ะโอเคสมควรแล้วที่เบลอขออภัยด้วยนะครับ
ดีนะที่เซ็นเซอร์
ทีแล้วที่เซ็นเซอร์เพราะตอนแรกผมคิดว่าไม่หนักขนาดนี้ไงผมเพิ่งเห็นเนี่ยตกใจเลย คือแล่อย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ
คือหนังนี่คือถูกฉีกออกมาแล้วห้อยอยู่ต่างๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วยังไงต่อครับหลังจากนั้น
แล้วทีนี้ก็คือเขามานอนที่บ้านข้างๆเราก็ถ่ายคลิปน้องแล้วก็ เราก็พยายามโทรตามหน่วยช่วยเหลือทางไหนที่ช่วยเราบ้างแต่วันนั้นมันเป็นวันตรุษจีนนะคะ
อืม
คือบางหน่วยงานเขาก็ไม่ทำงานเราใช้เวลาติดต่อตรงนั้นคือนานมาก แล้วน้องเขาก็เดินออกมาแล้วเขาก็ไปเรื่อยๆแต่เราก็ยังตามเขาอยู่อะค่ะ
อืม
ตามเขาไปเรื่อยๆจน เขาเดินไปของเขาเรื่อยๆเราก็ตามเขาไปแล้วก็ไปเฝ้าเขาเวลาเขาไปอยู่ที่ไหนนะคะแล้วทีนี้ก็คือสุดท้ายน้องเขยก็ไปดูใน Google ว่าติดต่อ ทางเนี้ยให้ได้อะค่ะ ว่าเอ๊ะ เราจะทำยังไงดีหลังจากนี้เราก็มานั่งคุยกันเนาะ ก็เลยน้องสาวกับน้องเขยก็เลยบอกว่างั้นเราไปตามคลินิกก่อนว่ามีที่ไหนที่จะรับเคสน้องนี้ไหม
อ่ะโอเคก็คือสุดท้ายพาสุนัขตัวนี้ไปหาคุณหมอ
ใช่ค่ะ
นะฮะที่คลินิกแห่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
คุณหมอดูแล้วคุณหมอว่ายังไงบ้างครับ
คุณหมอบอกคือว่าในเคสน้องเบื้องต้นนี่ก็คือจากการสันนิษฐานนะคะว่าน้องอาจจะโดนทุบหัวมาก่อน
อืม
แล้วโดนกระทำแบบนี้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะโดนทุบหัวแล้วก็ทำหมายถึงว่าคือเขาจะกินใช่ไหม
ใช่ อาจจะ เขาก็ไม่ได้พูดเชิงนั้นแต่ว่า
หรือยังไง
คิดว่าใช่อ่ะค่ะเพราะว่าเขา
คิดว่าใช่คือทุบหัวเสร็จปุ๊บเนี่ย
แล่ออกมาเลยใช่ค่ะ
แล้วก็แล่หนังมันออก แล้วห้อยเลย
ห้อย แล้วทีนี้เราก็คือเราฟังจากคุณหมอพูดเราก็คิดว่าเป็นงี้คือคงจะคิดว่าน้องเขาตายแล้วแต่เขาไม่ตายเขาก็เดินออกมาของเขามาให้เราช่วยเขาอะค่ะ
วันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำถูกไหมฮะ
ยังค่ะ
ยังจับตัวไม่ได้นะ
ยังค่ะ
ประเด็นดราม่ามันเกิดอะไรคุณหมอคิดค่ารักษาทั้งหมดเท่าไหร่
คือตอนแรกที่เราไปถามก่อนที่จะเอาน้องไปคุณหมอบอกว่า เคสเนี้ยก็คือคุณหมอจะช่วยทั้งหมดจบการรักษาน้องทั้งหมด 1,000 บาท
1,000 บาท
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยคุณยังไม่ได้เจอเขาแต่คุณพาไปหาหมอก่อนคุณยังไม่เจอเจ้าของตัวจริงตอนนั้น
ยังค่ะ ยังค่ะ ยังค่ะ
คุณก็จ่ายให้หมอ 1,000 บาท
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นถึงได้มาตามหาเขา
ใช่ค่ะ
แล้วประเด็นมันเกิดอะไรขึ้น
ประเด็นมันเกิดว่า คือ จากที่เราโพสต์คลิปน้องลงไปเนี่ย
ใน TikTok
ใช่ค่ะใน TikTok ตอนนี้น้องเป็นกระแสเลย คือ มันมี ยังไงอะอธิบายไม่ถูกว่าพอน้องดังแล้วอะในวันนั้นอะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่มาอีกวันหนึ่งข้ามมาอีกวันหนึ่งอะค่ะ
ทำไมฮะ
คือมีหลายๆช่องติดต่อมาว่ามันมีอันนี้นี้นี้นะคือว่า
มีอะไรฮะนี่คืออะไรผมไม่เข้าใจ
คือหมายถึงว่าน้องเนี่ยทำไมถึงโดนทำแบบนี้อะไรเงี้ยพยายามติดต่อมาให้เราช่วยเหลือว่าให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้อะค่ะแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะยังไงพอเสร็จแล้วก็คือ เดี๋ยวค่ะหนูขอหายใจแป๊บนึง <laughs> แล้วทีนี้ก็คือว่า เขาก็ บอกว่า พี่รักษาน้องไปถึงไหนแล้วคะน้องเป็นยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้ปรึกษาไป พอทางนี้ ก็มีทาง WhatsApp เนี่ยค่ะโทรมาหาหนูในวันนั้น
What dog What dog
อ๋อ วอชด็อก หนูขอโทษนะคะ วอชด็อก โทรมาหาหนูในวันนั้นว่าจะติดตามเคสน้อง หนูก็เลยบอกว่า ตอนนี้หนูยังไม่สะดวกให้ข้อมูลนะคะเพราะว่าตอนนั้นน่าจะเป็นประมาณ 10 โมงเช้า หนูก็เพิ่งตื่นแล้วก็ทานข้าวอยู่พอหลังจากนั้นไม่เท่าไหร่หนูก็แต่งตัวที่จะออกไปดูน้องอะค่ะ ยังไม่เท่าไหร่ก็คือมีน้องที่เขาตามข่าวน้องมาจาก TikTok ว่า พี่คะ ตอนนี้พี่เปิดรับบริจาคเหรอคะหรืออะไรยังไงในเคสน้องอย่างนี้หนูก็เลยตกใจว่า หนูยังไม่เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องการเปิดรับบริจาคน้องเลยเพราะว่าในเคสเนี้ย 1,000 บาท หนูสามารถดูแลน้องได้นะตรงนี้
เพราะหมอเขาไม่เอาเงิน
ใช่ค่ะน้องเขาบอกว่าเขาอยากช่วย
หมอเขาคิดแค่ 1,000 เดียว ไม่จำเป็นต้องมีเงินบริจาค
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วไอ้เงินบริจาคมาจากไหน ใครเป็นคนไปรับบริจาค
ตัวนี้ ก็คือจาก
ไม่ผมถามเลยเนี่ยใครเป็นคนรับบริจาคคุณตอบผมเลย
วอชด็อกค่ะเป็นคนเปิดรับบริจาคในเคสนี้
คุณไปขอให้เขาเปิดหรือเปล่า
ไม่เคยขอในการ
คุณส่งรูปส่งคลิปให้เขาเปิดหรือเปล่า
ไม่เคยค่ะไม่เคยอนุญาตด้วย
อ้าวแล้วเขาไปเปิดได้ยังไง อ้าวแล้วคุณเห็นไหมว่าในเพจของเขาเนี่ยไปเปิดนี่อันนี้อะไรเนี่ยรับเคสน้องหมาถูกแล่เนื้อถือหนัง น่าสงสารวิ่งมาเจอคนในพื้นที่ประสานกู้ภัย VR ลำโขงนำส่งโรงพยาบาลสัตว์นครพนม
ค่ะ
คุณเป็นกู้ภัยเหรอ
หนูไม่ใช่กู้
คุณไม่ใช่กู้ภัยแต่คุณเป็นคนนำส่งนี่
ใช่ค่ะหนู
ทำไมในนั้นไปเขียนข้อมูลผิดพลาดอ่ะการรับเคสรักษาอยู่ในการดูแลของมูลนิธิทั้งหมดร่วมบริจาคค่ารักษาเพื่อการสนับสนุนการทำงานของมูลนิธิบัญชีมูลนิธิวอชด็อกไทยแลนด์
ใช่ค่ะ
เลขที่นี่บาซิโอลาดกระบังผู้ที่พบเห็นเป็นคนประสานกู้ภัยนำส่งค่ะ คุณเหรอ
ไม่ค่ะหนูไม่เคยอนุญาตเพราะว่าคลิปนั้นเป็นคลิปของหนู
เดี๋ยวก่อนนะผู้ที่พบเป็นคนประสานกู้ภัยนำส่งค่ะและไม่ได้เป็นผู้รักษาน้องหมา
ค่ะ
หมายความว่าไง
หมายความว่าคือหลังจากที่เขาโทรมาขอข้อมูลจากหนูแล้วหนูไม่ให้ข้อมูลเขา แล้วก็หนูก็ไปบอกเขาว่าคลิปวิดีโอหรือว่ารูปภาพที่คุณนำไปใช้เปิดรับบริจาคนั้นมันเป็นของฉันถ้าฉันไม่อนุญาตคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะ เอารูปภาพหรือคลิปวิดีโอนี้เพราะว่ามันเป็น ของฉันถ้าคุณไม่ได้รับอนุญาตคุณไม่มีสิทธิ์ ขอให้คุณลบแล้วก็ลบโพสต์บริจาคเพราะฉันไม่เคยขอให้คุณมาเปิดรับบริจาคในเคสนี้
คุณส่งข้อความไปมีหลักฐานไหม
มีค่ะ
อ่ะขอดูหน่อยสิมีไหม คุณส่งให้ทีมงานไหมผมจะได้เห็นชัดๆอ่ะขึ้นมาดูหน่อย นี่นะฮะสวัสดีค่ะจากที่รอนไทยแลนด์นะคะ อ้าวใจเย็นดีครับนี่นะฮะสวัสดีค่ะตอนนี้น้องอยู่กับหมอแล้วค่ะวันนี้จะเข้าไปดูน้องค่ะส่วนค่าใช้จ่ายทางคลินิกเขาช่วยด้วยค่ะจะรักษาให้จนกว่าน้องจะดีขึ้นค่ะเดี๋ยวยังไงจะอัปเดตข้อมูลเรื่อยๆนะคะนี่คือครั้งแรกที่คุณคุยกัน
ใช่ค่ะ
อ่ะถัดไปครับ ถัดไปครับพอเปลี่ยนไม่เปลี่ยนแล้วนะ นี่นะฮะคือที่อยู่นะพี่คะคือทางเราไม่อยากออกมาอะไรเนี่ย ออกนามออกนามนะคะเพราะกลัวคนเนี่ยจะทำคนอื่นจะมาทำร้ายเราไอ้คนที่ทำอ่ะคนที่แล่เนื้อหมาเนี่ยจะมาทำร้ายเราถูกไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าพี่จะให้ตำรวจลงพื้นที่เราก็ขอให้ทำเงียบๆได้ไหมคะทางเรากลัวไม่ปลอดภัย นักข่าวจะขอติดต่อโดยตรงไปยังผู้พบเห็นได้ไหมคะ รบกวนทางเพจนี้ชี้แจงด้วยนะครับว่ายังไง
แล้วเขาก็
นี่คืออะไรฮะไอ้ข้างล่างคืออะไร
เป็นสลิป20,000ที่เขาแจ้งกับหนูว่าเขาจ่ายเงิน20,000เนี้ยให้กับคลินิกแล้ว
อ้าวก็ในคลินิกเขาเอา1,000จะไปจ่าย20,000ได้ไงอ่ะ
ก็นั่นแหละค่ะหนูก็งง
แล้วหมอเขาว่าไงอ่ะ
เขาไม่เคยพูดอะไรเลยตั้งแต่วันแรกจนทุกวันนี้เขาไม่เคยชี้แจงอะไรกับหนูเลย
นี่คุณก็บอกคุณจะไปคุยกับหมอแต่ไอ้ที่ผมอยากเห็นว่าคุณบอกให้เขาลบบัญชีบริจาคนี่คืออันไหนคุณมีไหม
ใช่ค่ะ
ทีมงานผมขอดูหน่อยสิ มีไหม นี่ โอนคืนให้นะคะไม่รับค่ะให้ลบโพสต์บริจาคด้วยถ้าไม่รับไม่ลบใช่ไหมแต่คุณไม่เขียนไม่รับนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ลบจะแจ้งความ บอกค่ะ
แค่นั้นค่ะแล้วเขาก็ไปลบคลิปแล้วก็รูปภาพที่เอาของหนูไปแต่ไปเอารูปจากคลินิก เอามาลงแล้วก็ยังเปิดรับบริจาคเหมือนเดิม
เพื่ออะไร นี่คือบินนะ 20,000 ที่หมอเขาออก
ใช่ค่ะ
ที่เขาจ่ายโรงพยาบาลไปแต่ตอนนั้นเนี่ยหมอบอกคุณว่าเอาแค่1,000 เดียวที่เหลือไม่เอาอะไรทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยืนยันอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ยืนยันอย่างนั้นค่ะ
แล้วหมอจะทำยังไงล่ะ
หมอยังไม่มีคำชี้แจงอะไรเลยตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้เขายังไม่เคยพูดอะไรเลย
ปัญหาประเด็นอย่างนี้วันนี้เท่าที่อนุมานตอนนี้ได้นะครับ หมาตัวนี้เป็นของคุณนะฮะมันออกจากบ้านไปแล้วมันก็หายตัวไปคุณเลี้ยงมันเอาไว้แบบเปิดคือออกไปแล้วกลับเข้ามาคือรู้ยังไม่ได้มีการกักขังอะไรทั้งสิ้นอยู่ดีหมาคุณถูกล็อกตัวไปแล้วไปตีหัวให้สลบแล้วก็เลาะหนังลอกออกมาจนเหลือแต่เนื้อแดงๆแต่มันรอดมานะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับทางฝั่งคุณจิ๊บไปเจอนำส่งโรงพยาบาลคุยกับหมอว่าค่ารักษาเท่าไหร่หมอบอกว่าไม่เป็นไรเคสนี้เดี๋ยวออกให้จ่ายไปแค่1,000 เดียวพอคุณออกไป1,000หลังจากนั้น
ใช่ค่ะ
วอชด็อก เอาภาพของคุณเนี่ยไปลง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เปิดรับบริจาค
ใช่ค่ะ
ตัวคุณเองบอก วอชด็อก บอกว่าไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่ได้แต่ วอชด็อก บอกว่าเขาจ่ายค่าหมอไปแล้ว 20,000
ใช่ค่ะ
ยังไงวะพี่เดี๋ยวพักสักครู่เอาก่อนไหมเอาก่อนไหม
คือ อย่างแรกเลยนะสัตวแพทย์ที่ทำการรักษาเนี่ยคนที่เขาไปส่งเนี่ยเขาอนุญาตให้เอาภาพของสัตว์ที่เป็นทรัพย์สินเขาไปให้คนอื่นหรือเปล่า
เอาแล้ว
ถ้าเป็นตำรวจเนี่ยมีอำนาจตามปวิอาญาในการรวบรวมหลักฐาน
หมอโดนอีก
อันนี้ผมคิดว่าต้องให้ทางแพทยสภาที่ดูแลเรื่องสัตวแพทย์ตรวจสอบว่าทำแบบนี้ผิดจรรยาบรรณวิชาชีพไหม คือไม่ใช่ว่าใครโทรมาหาแล้วจ่ายตังค์แล้วจะได้ภาพของสัตว์ที่ไปรักษากับเขาได้หมดอย่างนี้ผมอยากได้ภาพของสัตว์ตัวไหนผมโทรไปหาหมอที่นั่นแล้วโอนเงินให้อย่างนี้ผมก็ได้ภาพแล้วเหรอ
ทำไม่ได้อย่างนั้น
ผม
ถ้าเขาบอกเขาเป็นมูลนิธิล่ะเขาเป็นมูลนิธินะเขาใหญ่นะเขาดูแลนะ
คือ มัน ผมว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับว่าเป็นมูลนิธิหรือเปล่าแต่มันเป็นเรื่องจรรยาบรรณในการเก็บข้อมูลความลับคนไข้หรือเปล่า ถึงแม้จะเป็นหมาก็ตามมันก็มีเจ้าของมันมีเจ้าของทรัพย์อยู่ถ้ามันเป็นคดีอาญาว่าไปอย่างนี่มันยังไม่ได้เป็นคดีอาญาเลย
อ่ะโอเคเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าโฟนอินหาทาง วอชด็อก หน่อยครับเดี๋ยวกลับมาฮะ กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับผมขออนุญาตย้อนกลับมาที่ตรงนี้หมาตายหรือยัง
ตอนนี้ น้องเสียแล้วค่ะ
คือตายแล้ว
ใช่ค่ะเสียเมื่อวานตอนตี 3
ตายเมื่อวานตอนตี 3นะครับโอเคแล้ว ในระหว่างที่ป่วยไม่สบายหมาไม่สบายอยู่จนกระทั่งวันนี้ตอนที่มันตายเนี่ย ใครเป็นคนดูแล
หนูเป็นคนดูแลออกค่าใช้จ่ายตั้งแต่เริ่มต้นยันน้องตายทั้งหมดคือเงินส่วนตัวของหนูเองทางวัดแอปไม่เคยมาดูแล
วัดด็อก
อ๋อทางวัดด็อกไม่เคยมาดูแลเงินแม้แต่บาทเดียวหนูมีเอกสารยืนยันใบเสร็จยืนยันทุกอย่างว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นของหนูค่ะ
โอเคตอนนี้เราอยู่ในสายกับทางคุณนิทัศน์ทองอารามนะฮะหรือคุณเบิร์ตนะฮะฝ่ายประชาสัมพันธ์และก็หัวหน้าทีมของทาง Watchdog Thailand นะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่ม
สวัสดีครับ คุณเบิร์ตครับไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี่สรุปคืออะไรฮะคือทำไมอยู่ดีๆไปเอารูปหมาของเขาไปลงแล้วก็ไปรับบริจาคครับ
ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันมีไทม์ไลน์เป็นเวลานะครับเพราะว่าทางมูลนิธิเนี่ยได้รับแจ้งเข้ามา
อืม
จากประชาชนว่า พบเห็น Facebook ของน้องเนี่ยนะครับว่ามีการโพสต์ของสุนัขเนี่ยถูกทำร้ายนะครับ พอเราเห็นปุ๊บเนี่ย ทางทีมงานแอดมินเนี่ยก็ได้ขึ้นประกาศโพสต์ที่หน้าเพจ ของวอด็อกว่า มี การทารุณกรรมสัตว์เกิดขึ้นในจังหวัดนครพนมนะครับตอนนั้นเนี่ยทางวอด็อกเองยังไม่ได้ แปะเลขบัญชีนะครับเราก็พยายามติดต่อน้องเพราะเราแบ่งงานกันทำนะครับ พยายามติดต่อน้องเจ้าของต้นโพสต์นะครับแล้วก็ติดต่อกู้ภัยติดต่อโรงพยาบาลจนทราบว่า
อืม
น้องหมาเนี่ย ไปอยู่ที่คลินิกแห่งหนึ่งในจังหวัดนครพนม นะครับตอนนั้นเรายังติดต่อทางน้องที่เป็นผู้ที่เป็น
อืม
ต้นโพสต์ไม่ได้นะครับ
อือฮึ
พอเรา ได้เบอร์คุณหมอฮะเราก็คุยคุณหมอเลยนะครับคุณหมอก็บอกว่า มีกู้ภัยนำมาส่งนะครับมีกู้ภัยนำมาส่งโดยผู้ที่นำมาส่งกับกู้ภัยเนี่ยได้แจ้งกับทางคุณหมอว่าเป็นสุนัขจรไม่มีเจ้าของนะครับแล้วก็ได้
อืม
จ่ายค่ารักษาไว้ 1,000 บาทนะครับ
อืม
ซึ่งคุณหมอก็ได้แจ้งกับทางน้องไปว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเคสนี้คุณหมอจะดูแลเรื่องค่ารักษาทั้งหมดเองก็จ่ายไปแค่ 1,000 บาทนะครับ
อืม
ทางเราก็คุยกับคุณหมอว่า เอาอย่างนี้แล้วกันคุณหมอเดี๋ยวทางวันด็อกจะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายขอให้คุณหมอรักษาให้เต็มที่นะครับเราก็ได้โอนเงินเนี่ย
อืม
20,000 บาทเนี่ยให้กับทางคุณหมอ ให้คุณหมอเนี่ยรักษาเลยเต็มที่เลยคุณหมอเต็มที่ช่วยน้องให้เต็มที่นะครับ
อืม อืม
จากนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกว่า เป็นความผิดพลาดของทางแอดมินอันนี้ต้องยอมรับโดยตรงนะครับ คือในโพสต์ที่เป็นโพสต์แรกเนี่ยที่เราลงไป เบื้องต้นว่า มีการทารุณกรรมสัตว์เกิดขึ้นเนี่ย และในโพสต์นั้นเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย ทีมแอดมินก็หลังจากที่โอนเงินไปให้คุณหมอแล้วเราก็เป็นเจ้าของเคสใช่ไหมฮะ ในคิดว่าเราเป็นเจ้าของเคสละ
เดี๋ยวนะฮะผมขออนุญาตนิดนึงนะคุณเบิร์ตครับคืออันเนี้ยพอดีว่าหมาเนี่ยมันมี
เพราะ ครับ
เจ้าของอยู่ นะครับแต่พอ วอชด็อก ไปประกาศรับบริจาคเงินแล้วก็เอาเงินไปให้หมอ 20,000 ทั้งที่ตอนแรกเนี่ยคนที่เขาเอาไปจ่ายเนี่ยนะครับเขา ก็ยืนยันว่าเขาเป็นคนที่ดูแลสุนัขตัวนี้อยู่แล้ว แล้วอยู่ดีๆมันกลายเป็นว่าตอนนี้
ครับ
วอชด็อก มาเป็นคนที่ดูแลหมาตัวนี้ไปได้ยังไงนะครับผมกำลังงงอยู่
คือคุณหมอไม่ได้แจ้งกับวอชด็อกแบบนั้นนะครับเพราะว่าเจ้าของเนี่ย มารู้ตัวที่หลัง ซึ่งวันที่ผู้แจ้ง ต้นโพสต์นะฮะไปหาคุณหมอเนี่ยต้นโพสต์ก็เป็นผู้บอกกับหมอเองว่าเป็นหมาจรนะ ไม่มีเจ้าของนะครับซึ่งมาตามเจ้าของเนี่ยได้รู้สึกจะเป็นวันถัดไปที่มาพบเจ้าของ
อ่ะโอเคแป๊บหนึ่งนะฮะคุณจิ๊บมีอะไรจะแย้งไหม
คือไม่เคยพูดนะคะว่าไม่มีเจ้าของเพราะเราอะ บอกเรารู้มาตั้งแต่แรกแล้วว่ามีเจ้าของแต่เราไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของแค่นั้นเองและถ้าเราบอกว่าน้องอะเป็นหมาจรจัดแล้วเราจะยังดูแลน้องอยู่ทำไมอะคะ เรายังดูแลน้องจนถึงทุกวันนี้
ก็ยังเข้าไปเข้ามาอยู่ตลอดที่
ยังเข้าไปเข้ามาทุกครั้งที่ไปบอกคุณหมอคะพรุ่งนี้จะเข้ามาดูน้องนะคะ
คือคุณกำลังยืนยันว่าหมอรู้อยู่แล้วคุณคือเจ้าของ
ใช่ค่ะ
เป็นคนที่ดูแลเคสนี้แต่หมอ
คือหนูไม่ใช่เจ้าของใช่
กลับไปบอก วอชด็อก อีกอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
หมอวอชด็อก ก็บอกมาแบบนั้น
ใช่ค่ะ
ถ้าพูดแบบนี้เดี๋ยวหมอจะซวยนะ เนี่ยฮะทางคุณเบิร์ตครับเดี๋ยวหมอจะซวยนะตอนนี้
ครับ หมอไม่ซวยครับเพราะว่าเรามีคลิปเสียงการสนทนากับคุณหมอทุกอย่างเรามีหลักฐานครับ
ไม่ซวยยังไงล่ะก็ในเมื่อเป็นหมาเขา มันไม่ซวยยังไงเพราะหมอพูดคนละอย่างเลยหมอพูดครั้งหนึ่งอย่างพูดกับคุณอย่างแล้วหมอจะไม่ซวยยังไงอะฮะ
ต้องเรียนแบบนี้ฮะคุณหนุ่มสุนัขตัวนี้เป็นสุนัขที่จากการลงพื้นผมลงพื้นที่เมื่อวานแล้วก็วันนี้นะครับสุนัขตัวนี้อยู่ในหมู่บ้านซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เล็กมากคุณหนุ่ม หมู่บ้านนี้ไม่ใหญ่นะครับแล้วก็มีทางเข้าออกแค่ทางเดียว ซึ่งสุนัขตัวนี้ คนในหมู่บ้านรู้จักกันดีเพราะว่าเขาเดินเล่นอยู่ในหมู่บ้านนะครับพอเกิดเหตุการณ์ทำร้ายแบบนี้ขึ้นเนี่ย อันดับแรกผมต้องชมเชยน้องแหละน้องเป็นคนหนึ่งที่เห็นแล้วไม่นิ่งนอนใจแจ้งกู้ภัยดำเนินการช่วยเหลือนะครับแต่น้องเนี่ยเดินไปประมาณ 4-5 บ้านนะคุณหนุ่ม เดินลากสังขารไปแบบนั้นนะ 4-5 บ้าน กว่าที่น้องจะช่วยเหลือคือเขาเดินไปขอความช่วยเหลือนะครับ
คือผมขออนุญาตเป็นคุณจิ๊บดีกว่าเพราะเป็นน้องผมไม่รู้เดี๋ยวน้องหมาหรือน้องคน
กับ น้องหมาที่เดินไปขอความช่วยเหลือของแต่ละบ้าน
ครับ
ครับเพราะว่าเป็นหมาในหมู่บ้านฮะเป็นหมาในหมู่บ้านทุกคนรู้จักหมาตัวนี้ดี
ครับ
ครับ
คือณวันนี้เนี่ยผมถามอย่างนี้ ทางฝั่งเนี้ยเขาบอกว่าเขาได้รับความเสียหายมากเลยเพราะว่า วอชด็อก เนี่ยไปเปิดบัญชีรับบริจาคแล้วคนก็มาด่าเขาว่าเขาเองไปเปิดรับบัญชีจริงๆแล้วเขามีคนดูแลเคสนี้มาแต่ วอชด็อก เนี่ยอยู่ดีก็เอารูปของเขาเนี่ยไปลงโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ไปเปิดบัญชีรับบริจาคทั้งที่หมามีเจ้าของแต่วันนี้
เรื่อง
วอชด็อก กลับบอกว่าเจ้าของปล่อยปละละเลยหมาให้หมามาเดินออกไปข้างนอกถูกไหมฮะ เห็นบอกจะไปแจ้งความก็ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับคือเจ้าของเองเนี่ย คือในเรื่องของการเลี้ยงดูนะครับเราก็เข้าใจเจ้าของ ในเรื่องของการจัดสวัสดิภาพสัตว์เลี้ยงนะครับ เราเข้าใจแล้วมันก็มีข้อกฎหมายในเรื่องของการดูแลอยู่ตรงนั้นอยู่ด้วยนะครับแต่เราก็เข้าใจว่าการเลี้ยงหมาแบบชาวบ้านมันเป็นยังไงครับเราก็ไม่ได้ใช้กฎหมายทั้งหมดนะครับเราก็ใช้ดุลพินิจในการลงพื้นที่และพิจารณาแต่ละเคสด้วย
อ่ะไม่เป็นไรครับ คุณเบิร์ตผมถามนิดนึงตรงนั้นเดี๋ยวผมให้ทนายเป็นคนพูดดีกว่าเรื่องข้อกฎหมายจะได้ชัดเจนผมถามนิดนึงฮะตอนนี้เนี่ยยอดบริจาคเนี่ยไปถึงเท่าไหร่แล้วฮะสำหรับหมาตัวนี้ที่ตั้งแต่เปิดไปเนี่ย
ครับ ทางผมเองยังไม่ได้รับเรื่องนะครับผมเองเป็นคนที่ดูแลเคสแล้วก็ลงพื้นที่
แจ้งได้ไหมครับ Watchdog แจ้งได้ไหมฮะว่ารับเงินเข้าไปเท่าไหร่
ครับครับพี่หนุ่มครับ
แจ้งได้ไหมครับแจ้งได้ไหมว่า Watchdog เนี่ยรับเงินเข้าไปเท่าไหร่ที่รับบริจาคเนี่ยตัวนี้จ่ายไปแล้ว 20,000 แล้วที่เหลือนี่คือจะทำอะไรยังไงฮะเพราะตัวนี้หมาก็ตายไปแล้ว
คือที่เหลือเนี่ยคุณหนุ่มเราต้องบอกว่าเคส Watchdog เนี่ยไม่ได้มีเคสนี้เคสเดียวอย่างที่พี่หนุ่มรู้นะฮะ
แต่รับบริจาคเพราะเคสนี้ไงฮะ
เรามีหลาย เรามีหลายเคสในมือเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยสามารถตรวจสอบได้นะครับเรานำจากเคสนี้เนี่ยเราก็นำไปช่วยเคสอื่นต่อนะครับ
เดี๋ยวนะคุณเบิร์ตผมขอโทษผมไม่ได้อะไรกับ
ส่วน
Watchdog เลยนะผมเข้าใจผมก็เคยทำงานกับ
ครับ
Watchdog มานะฮะแต่ไอ้แบบนี้ผมว่ามันหลายคนฟังอาจจะไม่ลื่นหูเพราะถ้าเกิดผมต้องการจะช่วยหมาตัวนี้ผมโอนไปสมมติผมโอนไป
ครับ
30,000 ผมช่วยหมาตัวนี้
ครับ
อยู่ดีหมาตัวนี้ตายปุ๊บเนี่ย
ครับ
คือแล้วบอกเดี๋ยวเอาเงินตัวนี้ไปช่วยหมาตัวอื่นอย่างเงี้ยผมอาจจะไม่
ใน
happy ก็ได้นะ
พี่หนุ่มฮะในกรณีของเคสลำโขงนะครับผู้ที่โอนเงินเข้ามาช่วยน้องลำโขงตั้งแต่วันที่12นะครับที่เราเปิดรับบริจาคเนี่ย
มันชื่อฟลอยมันชื่อฟลอยไม่ใช่ชื่อลำโขง ฮะ
ใครที่ติดใจหรือว่าคิดว่า Watchdog ทำงานไม่โปร่งใส
ครับ
ไม่มั่นใจในการทำงานสามารถ inbox เข้ามาแล้วก็แจ้งสลิปเข้ามาในทางทีมงานเนี่ย
คือโอนเงินคืนให้
จะโอนเงินกลับไปให้ทุกบาททุกสตางค์ครับไม่ต้องห่วงครับ
โอเคครับผมอันนี้เขาคืนเงินให้นะฮะโอเคขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับเวลาจะหมดจริงๆขออีกสักนิดนึงอ่ะ
ครับ
ทนายยังไงครับ
คืออันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องการรับบริจาคด้วยนะแล้วข้อมูลที่ลงเนี่ยมันจะไม่ตรงกันเพราะงั้นถ้าทางฝั่งตัวสองคนที่จะใช้สิทธิ์ก็ใช้สิทธิ์ทางกฎหมายไปก็ไปแจ้งดำเนินคดีกันไปเดี๋ยวให้กระบวนการทางกฎหมายเป็นคนตัดสินกันแล้วกันว่ายังไงบ้างแต่ถ้าถามผมนะถ้ารับบริจาคให้กับ อย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ต้องเอาไปใช้เพื่ออย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น จะไปใช้อย่างอื่นไม่ได้แล้วมันต้องชี้แจงได้ด้วยว่ามีเงินเข้ามาเท่าไหร่ ไม่งั้นแบบนี้ใครๆก็ทำกันแล้วมันอาจจะเป็นปัญหาในอนาคตก็ได้นะสำหรับเคสอื่นๆคนอื่นๆกลุ่มอื่นๆ
ครับ
ถ้าเรา Watchdog เนี่ยถ้าเป็นคนที่มั่นใจว่าเป็นแนวหน้าของเมืองไทยควรทำตัวให้เป็นแบบอย่างกับคนที่รักสัตว์กลุ่มอื่นๆด้วย
นะครับในมุมนี้เขาจะแจ้งจับเนี่ยเขาจะแจ้งจับเจ้าของหมาเขาบอกเจ้าของหมาเลี้ยงหมาแล้วปล่อยมันออกวิ่งออกไปข้างนอกแล้วไปโดนถลกหนังเขาจะแจ้ง
คือในข้อหาเรื่องของปล่อยปละละเลยเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วแต่มันต้องมาดูว่าปล่อยปละละเลยขนาดไหนแต่ตามกฎหมายแล้วเนี่ยการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสุนัขจะต้องเลี้ยงในรั้วบ้านตัวเองการปล่อยออกไปนอกบ้านเนี่ยอันนี้มีความผิดตามกฎหมายแต่โทษก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไร
ครับ
เป็นแค่โทษปรับ
อันนี้คืออีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ในตัวของน้องเขาตอนนี้เนี่ยเขาต้องโดนถล่มอยู่ใช่ไหม
ค่ะโดนถล่มอย่างหนักเลย
เรื่อง
เรื่องคือ เนี่ยเรื่องรับเงินบริจาคเนี่ยค่ะคือเราไม่เคยได้เงินใดๆเลยจากทาง
วอชด็อก
Watchdog นะคะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หนูใช้ไปหนูต้องการให้น้องและต้องการช่วยน้องประสงค์ดีกับน้องตั้งแต่แรกจนวันสุดท้ายที่ดูแลน้องมานะคะคือเงินส่วนตัวของหนูทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์นะคะ
ครับผมสิ่งที่จะบอกได้ดีที่สุดเรื่องนี้นะฮะผมอยากให้คุณหมอ ที่รักษาหมาตัวนี้ออกมายืนยันชัดเจนไปเลยว่าสุดท้ายหมอเนี่ยไปพูดกับเขายังไงทางเขาก็ยืนยันว่าเขาพูดกับหมอเนี่ยว่า ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ว่ามาหมอบอกว่าคิดแค่1,000
ใช่ค่ะ
ยืนยันอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ยืนยันอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ไปเยี่ยมตลอด
ใช่ค่ะดูแลน้องตลอด
ยืนยันว่าหมอรู้คุณคือเจ้าของเคสนี้ไม่ใช่แค่กู้ภัย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เป็นหมาจรหมอรู้อยู่แล้วไม่ใช่หมาจรแต่หมอกับคือวอชด็อกบอกว่าหมอไปบอกวอชด็อกว่าหมาตัวนี้เป็นหมาจร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาแค่ใครนำส่งอ่ะกู้ภัยหรือคุณนำส่ง
คุณใครคำส่ง
หนูเป็นคนนำส่งค่ะหนูเป็นคนโทรตามกู้ภัยให้มารับน้อง
ยังไง
ก็ข้อมูลแสดงว่าข้อมูลที่โพสต์มันไม่ตรงกัน
ก็นี่ไง
เดี๋ยวต้องถามคุณหมอแล้วล่ะว่าใครเป็นคนมาส่ง
ผมถึงได้บอกว่าหมอจะซวยแต่ว่าด็อกหมอไม่ซวยครับ
ไม่รู้แต่ถ้าจะมันก็มีประเด็นที่หมอต้องรับผิดชอบหลายอย่างนะ
ก็นี่ไงประเด็นมันจะเกิดกับหมอนี่ไงคือสองคนก็พูดไม่คนละอย่างอ่ะทางนี้ก็ยืนยันว่าหมอรู้แบบนี้วอชด็อกก็บอกว่าหมอบอกว่าเป็นหมาจรแต่หมอบอกว่าหมอเขาบอกหมอรู้ว่าไม่ใช่หมาจรเพราะเขาเป็นเจ้าของ นะฮะอ้าวโอเคเรื่องนี้ยังไงก็ไม่ยอมเดี๋ยววันนี้จะไปปรึกษาเรื่องของทีมกฎหมายด้วย
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้เอาเรื่องเหมือนกัน
เอาเรื่องเหมือนกันค่ะ
ไม่ยอมถูกไหมฮะจะฟ้องวอชด็อก
ไม่ยอมค่ะไม่ยอมฟ้องเหมือนกันค่ะ
ฟ้องวอชด็อกนะฮะ
ใช่ค่ะฟ้องค่ะ
ไม่วอชด็อกไม่ใช่วอทแอปนะ วอทแอปนั่นเป็นแอปโทรศัพท์
วอตด็อกค่ะขอโทษที
วอชด็อกนะ อ้าวโอเคนะครับอยากจะฝากอะไรถึงวอชด็อกไหมฮะสุดท้ายเชิญ หมดละ
ก็คือ มันอาจจะมีการเข้าใจผิดที่ว่าเราอาจจะไม่ได้คุยกันนะคะคือทุกๆฝ่ายนั่นแหละต้องการที่จะช่วยน้องนะคะเรามีความประสงค์เดียวกันมันผิดที่ว่า แค่เราไม่ได้คุยกันแค่นั้นเองเราก็แค่แบบ มองให้มันเป็นทางเดียวกันนะคะคือ ง่ายๆเลยคุณบริสุทธิ์ใจเราก็บริสุทธิ์ใจค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณครับ
ฝากดูแลหน่อย